ลุงเชามาแล้วจ้าไม่เอียงเอยคุยบ้านเมืองเข้าใจ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในบรรยากาศที่สบายสบายลมพัดเย็นสบายแบบนี้ กับผมลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนทาง Talk Podcast Thailand ครับ ไม่ว่าท่านจะรับฟังอยู่ที่ไหน จะเป็นพี่น้องในกรุงเทพ พี่น้องในภาคใต้ หรือพี่น้องไทยที่สู้ชีวิตอยู่ต่างแดน ทั้งในญี่ปุ่น ยุโรปหรืออเมริกา ลุงเชาขอส่งความปรารถนาดีและกำลังใจไปให้ทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้ ลุงเชาขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ใจดี และเห็นความสำคัญของการศึกษาไทยครับ โรงเรียนสาธิตยานางาวาจังหวัดนครศรีธรรมราช ทางเลือกใหม่ที่มีคุณภาพของเยาวชนไทยครับ ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ระดับม หนึ่ง ถึงม สาม สำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใครที่อยากให้ลูกหลานเตรียมความพร้อมเพื่อไปศึกษาต่อในโรงเรียนยอดนิยม ทั้งในประเทศไทยและญี่ปุ่น ต้องที่นี่เลยครับ เราไม่ได้สอนแค่ตำรา แต่เราสร้างภาวะผู้นำให้เด็กๆ กล้าคิด กล้าทำ และกล้านำเสนออย่างมืออาชีพ บนพื้นฐานของระเบียบวินัยแบบญี่ปุ่น สนใจสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ พัฒนาลูกหลานเราตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตที่มั่นคงครับ พี่น้องครับ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากว่าทำไมการเมืองไทยถึงดูเหมือนวนอยู่ที่เดิม แต่ในความนิ่งนั้นกลับมีความเคลื่อนไหวที่รุนแรง เหมือนคลื่นใต้น้ำที่รอวันซัดเข้าหาฝั่ง ล่าสุดครับ นิด้าโพลเพิ่งเปิดเผยตัวเลขที่ทำให้หลายคนต้องขยี้ตา เรื่องเลือกตั้ง หกสิบเก้า ของคนนครศรีธรรมราช จากการสำรวจพบว่า พี่น้องชาวนครกว่า ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์เทใจสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี ทิ้งห่างคุณอนุทินและคุณเท้งณัฐพงศ์แบบที่เรียกว่าขาดลอย ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เอง คะแนนความนิยมก็พุ่งขึ้นมาเกินครึ่งทั้งแบบเขตและบัญชีรายชื่อ ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนรักพรรคเก่าแก่ แต่มันคือรอยร้าวของความเชื่อมั่นที่มีต่อรัฐบาลปัจจุบัน และความโหยหาความมาตรฐานบางอย่างที่คนนครมองเห็นในตัวคุณอภิสิทธิ์ครับ ในฐานะที่ลุงเคยทำงานสภาไทยมา ยี่สิบ ปี และไปคลุกคลีกับการเมืองที่ญี่ปุ่นมานานถึง เจ็ด ปี ลุงเห็นสัจธรรมอย่างหนึ่งครับ ที่ญี่ปุ่นนั้น ผู้นำที่เคยลาออกไป หรือเคยล้มเหลว หากเขากลับมาด้วยความมุ่งมั่น และพิสูจน์ได้ว่ามีสัจจะ คนญี่ปุ่นจะให้โอกาสเสมอ คุณอภิสิทธิ์ในสายตาคนคอนวันนี้ เปรียบเสมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่ ที่คนเริ่มเห็นคุณค่าหลังจากผ่านช่วงเวลาที่วุ่นวายมานานครับ พี่น้องครับ เศรษฐกิจปากท้องบ้านเราตอนนี้มันฝืดเคือง ยางพาราราคาเป็นยังไง ปาล์มน้ำมันเป็นยังไง พี่น้องรู้ดีที่สุดในอก เมื่อเศรษฐกิจไม่ดี สังคมเริ่มระสะระสาย สิ่งที่ชาวบ้านมองหาคือ ความปลอดภัยที่คุ้นเคย หรือภาษาเศรษฐศาสตร์ที่ลุงเรียนมา เขาเรียกว่า perceived quality คือคุณภาพที่รับรู้ได้จริง ไม่ใช่แค่โฆษณาชวนเชื่อ คนนครเขามองว่า คุณอภิสิทธิ์มีความรู้ มีบารมี และที่สำคัญไม่โกง ซึ่งเป็นหัวใจหลักที่คนใต้ให้ความสำคัญมากที่สุดครับ อันศรัทธาใช่สร้างได้ในวันเดียว ต้องเด็ดเดี่ยวในสัจจะไม่แปรผัน ยามบ้านเมืองวุ่นวายไร้ทิศงัน คนจึงฝันถึงคนดีมีปัญญา ไม่ใช่เพียงคำพูดที่สวยหรู แต่ต้องดูที่การกระทำและหยิบหา คนคอนชี้ทิศทางอย่างชัดตา เลือกผู้นำที่มีค่ากล้าสบตาประชาชน แต่เราอย่าเพิ่งชะล่าใจไปครับ มามองอันดับสองอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่ได้ไป สิบหกจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวแทนของสายปฏิบัติ พรรคภูมิใจไทยขึ้นชื่อเรื่องการเข้าถึงพื้นที่และการเมืองแบบใจถึงพึ่งได้ ส่วนอันดับสาม คุณเท้งณัฐพงศ์จากพรรคประชาชน สิบสามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง การที่คะแนนคุณอภิสิทธิ์นำโด่งแบบนี้ มันสะท้อนว่าคนนครกำลังทำหน้าที่เป็นคานงัดทางการเมืองครับ เขากำลังบอกคนทั้งประเทศว่า เราต้องการมืออาชีพที่เข้าใจทั้งมิติเศรษฐกิจมหภาค และเข้าใจวัฒนธรรมท้องถิ่น ในเชิงธุรกิจที่ลุงเรียนปริญญาตรีมา การที่แบรนด์หนึ่งจะครองใจผู้บริโภคได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ท่ามกลางคู่แข่งใหม่ๆ มันคือเรื่องมหัศจรรย์ครับ แต่มันเกิดขึ้นได้ถ้าแบรนด์นั้นคือ original หรือของแท้ดั้งเดิม แล้วมันส่งผลต่อสังคมไทยยังไง ลุงมองว่านี่คือสัญญาณเตือนไปยังรัฐบาลชุดปัจจุบันว่า ถ้ายังแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานรากไม่ได้ ถ้าคนใต้ยังรู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง หรือนโยบายต่างๆ มันไม่ถึงมือชาวบ้านจริงๆ กระแสโหยหาอดีตที่ดีกว่าจะลามไปทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่ในนครศรีธรรมราชครับ พี่น้องครับ การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องของการเชียร์มวย แต่มันคือเรื่องของลมหายใจและกระเป๋าสตางค์ของเราทุกคน วันนี้โพลบอกเราว่า คนนครเลือกคุณอภิสิทธิ์ แต่วันข้างหน้าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขคือ เราต้องคิดให้เป็น อย่าให้ใครมาจูงจมูกด้วยผลประโยชน์ระยะสั้นครับ ลุงอยากฝากข้อคิดก่อนจบวันนี้ครับ ต้นไม้ใหญ่จะยืนหยัดผ่านพายุได้ ไม่ใช่เพราะกิ่งก้านที่แผ่ขยาย แต่เพราะรากที่ฝังลึกและมั่นคง การเลือกผู้นำก็เช่นกันครับ อย่ามองแค่ภาพลักษณ์ที่สวยงาม แต่จงมองที่รากเหง้า ความคิด และความซื่อสัตย์ของเขา ใครที่ทำเพื่อประชาชนจริง เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ หรือชอบการวิเคราะห์แบบลุงเชา อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนที่ลุงจะนำมาเสิร์ฟให้ถึงหูทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ลุงเชาณเมืองคอนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน จอบให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย สวัสดีครับ